สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮา
เอาเปาล่าไปค่ะ
สิพา อันน้องๆมาแนะนำโตวเนาะ
อันนี้เป็นหมาหมาน้อยเนาะ
อัน เป็น หมาน้อยหมาน้อยธรรมดาเนี่ยแหละเนาะ
หมาน้อย หมาน้อยลูก
เป็นเป็นลูกไผเป็นลูกไผ
ลูก เว้าเรื่องหมาก่อนเป็นหมา frenchbulldog ครับ
อ่า
frenchbulldog ซึ่งตอนนี้คนกำลังนิยมเสี่ยวไปเลี้ยงครับเพราะว่าน้องนี่เป็นหมาแบบเขาเรียก friendly เนาะ
แมน
friendly ครับ เห็นบอกว่าสถิติก็คือแต่ก่อนนี่เขาสิมักเลี้ยงลาบราดอร์
อืม
เป็นแชมป์อยู่ประมาณสิบสามปีเลยลาบราดอร์แล้วก็มาตก
ปาด
มาตกแล้วก็มาเป็นเนี่ยครับพันธุ์ frenchbulldog นี่แหละ
เป็นเป็นเป็นบูลด็อกคนมักเลี้ยงหลาย
เป็นไง งามบ่ครับนี่นะครับ
กุ้งก็เห็นดาราเลี้ยงเลี้ยงหลายคนเด้เนี่ย
อืม ตอนที่คิดเลี้ยงตอนแรกก็โอ้ยสิมีเงินซื้อบ่แพงอีหลีได้แต่ก่อนนะ
แม่นบอกคะ
คันบ่มีเงินหลัก สามสี่หมื่นเนี่ยบ่มีบ่มีว่าสิได้เลี้ยงครับ
ค่ะ
เออบ่มีว่าสิได้เลี้ยง
แต่ตอนนี้ ตอนนี้
แต่ตอนนี้คนนิยมหลายก็เพราะราคาจับต้องได้ครับเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เป็นราคาจับต้องได้ น้อง frenchbulldog นี่ของเขาก็เป็นคอกคอกที่สามครับคอกที่สาม
ค่ะ ของแม่
แม
แม่เดซี่
่ แม่เดซี่
กับพ่อดอตตี้
ครับ พ่อดอตตี้ครับ
ค่ะ
คอกนี่หมาแน่
มาแน่ได้จักโตก่อนลุง
ได้โต ได้โตแม่
โตแม่หา
ห้า
โตพอสอง
ตัวผู้ เออตัวพ่อสอง
ค่ะ
ครับ
ก็มื้อนี้เขาจะมาแนะนำเด็กน้อยเนาะ
แนะนำความน่ารักก่อนครับ
เออเออ
ตอนนี้น้องก็ได้ประมาณยี่สิบมือเนาะประมาณยี่สิบมือ
แม่นค่ะยี่สิบมื้อค่ะก็ยังตามหาผู้ปกครองใจดีที่ฮักหมานะคะเอ่อ
โดยเฉพาะคนที่ในอีสานเนาะคันอยากเลี้ยงครับ
แม่นค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆขอนแก่น เฮาเฮาส่งให้ฟรีเลยฮอดถึงมือ
ส่งให้พี่ ส่งให้พี่แต่ว่าต้องซื้อก่อนนะครับ
เนาะ
<laughs> ต้องซื้อต้องมัดจำก่อนเขาที่ส่งให้พี่
<laughs> ค่ะ ก็จองจองก็ตอนนี้น้องยี่สิบมือก็พูดถึงกับสิสิ้นเดือนประมาณยี่หกนี่ก็ย้ายบ้านได้เนาะ
แม่นครับประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะอ่ะมาเข้ามาแนะนำตัว
สี่ปกติก็อยู่สี่สิบห้าวัน
แต่ว่าสามสิบก็ได้สามสิบก็ได้
สามสิบวันถึงสี่สิบห้าเพราะว่าน้องก็สิน่ารักเนาะคนก็จะไปเบิ่งความน่ารัก
เพราะว่า อ่าตอนนี้น้องก็กินกินนมจาก จากจานเป็นแล้วค่ะเรียกเป็นละค่ะ
ครับ กินอาหารสำเร็จ
อาหารอาหารแด่เม็ด
อาหารเม็ดแซ่แซ่น้ำอุ่นใส่ใส่นม
ค่ะ ค่ะ
เอามา
บัดนี้
สิพามาเบิ่งตัวงามๆครับ
อ่าลุงพันธุ์เว่าวตัวนี้ตัวพอตัวแม่
ตัวตัวผู้กับตัวผู้ตัวนี้ที่ไข่พ่อเขาครับนี่คล้ายๆพ่อดอตตี้ครับดอตตี้
อ่า อ่า หน้า
อ่า
หน้า marking เนี่ย
สวยครับตัวนี้ก็สวย
สวยนะคะมีหน้ากากครึ่งเข้ากันค่ะ
ครับเนี่ยก็จะงาม
ค่ะแล้วก็ด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหลังนี่ เอ่ออย่างเขาเอ่ยอย่างลายเตี่ย
อ่ามากสีดำ
สีดำ เอ่อ
ครับตามในรูปครับ
เพราะว่า ข้อข้อนี้ที่เป็นลายลูกวัวอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ตัวตัวพอนะคะตัวแรก
ตัวผู้ตัวผู้ตัวแรก
เขาสิเอิญบักกันหยัง
เออพอมันซื้อดอตตี้เพื่อนบัก
บัดดอตตา
ดุตตู้สิ
บัดดอตตาเตี่ย
บักดุตต้าบักดอตต้าครับ
เอออันนี้อันนี้เรียกไว้ก่อน
อันนี้ตัวผู้เอาตัวผู้มาเบิ่งอีก
อ่า อ่าตัวโพอีกตัวหนึ่งเนาะ
ตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
ยุ ยุใส่หึเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
มันหลายๆมันคือกัน
มันหลายค่ะ มันคือกันให้
เอ่อ
ว้าวมีเมีย อันนี้ก็เมียนี่แสดงว่าตัวนี้อ่าตัวพ่ออีกตัวหนึ่ง
นี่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  นี่ตัวผู้อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือเห็นบ่ครับคือหมีแพนด้าเลยครับกำลังเป็นตาฮักครับ
แมน
นี่ครับยี่สิบยี่สิบมือแล้วเนาะอ่าประมาณนี้ครับเป็นตาฮักตาฮัก
ค่ะ อันอันนี้นี่เป็นตาสร้างตรงว่าข้างหลังข้างหลังมีมีอันนี้มีจุดคือ
เป็นตาสั่งครับ ข้างหลังมีจุดจุดเดียวกับหางหางดำๆครับ
อ่า ค่ะคือแม่เขา
หางดำๆ
แล้วก็มี marking อยู่ตาข้างเดียวนะคะ
เบาเบาเบิ้งดูลูกเบาเบิ้งดูเบากับคนเบิ้งเนี่ย
ค่ะตัว
หนูอยากไปอยู่บ้านใดนี่ตัวผู้นะครับตัวผู้ตัวที่สอง
ค่ะ ตัวผู้ตัวที่สองค่ะ
ที่ซื้อบ้างใดนี่อันนั้นตัวแรกซื้อบ้างก่อน
ฮะ ชื่อบักสองแล้วกันตัวที่สอง
เออบักสองบักสองครับบักสอง นี่ครับเป็นตาสร้างครับ
คิดแบบจับจุดค่ะ
ครับ
บัดนี้เฮามาอ่านภาพชมตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ตัวแม่
เอาน้องขมิ้นก่อนน้องขมิ้น
น้องขมิ้นเป็นอย่างที่ซื้อน้องขมิ้น
ตอนเราออกมาแรกๆโตแล้วเหลืองค่ะ
ตัวเหลืองเหลียง
เหลืองเหมือนท่าขมิ้นเลยแบบว่าทอง
ถ้าขมิ้นแต่ว่าน้องไม่ได้เป็นโรคเป็นอย่างนะครับแข็งแรง
เออน้องแข็งแห้งค่ะแต่ว่าเหลืองเนาะ
ครับเหลือง
เหลืองเหลืองเพราะว่า
ก็เลยเอิ้นเอิ้นซื้อเล่นๆน้องขมิ้น
น้องขมิ้นเนาะน้องสีขาวเมืดโตเลย
ครับ ตอนนี้ก็ขาวมาโตขึ้นกันเนี่ย
ขาวเมืดโตเลยค่ะแล้วน้องเป็นตัวเมีย
อ่าเป็นตาสั่งครับเป็นตาสั่งน้องขมิ้น
น้องขมิ้น ตัวสั้นหน้าสั้นค่ะ
อ่าตัวสั่นหน้าสั่นคือกันครับ
เนี่ย ไซส์มินิ ใครชอบหมาตัวน้อยๆกุ้งแนะนำเด้อน้องขมิ้นเป็นตาสั่งที่อย่างนี้
ครับ เอาน้องคือมีนมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนมแปดอันนะครับ
ค่ะ ถ้ากาวอันนี้บ่แม่นขมิ้นของแท้
อ่า อ่าเก้าอันตรงแม่ดีแม่ดีมีเก้านมครับ
มัน อ๋อ เอาตีตีอันนั้นนั่นนั่นนั่นน้องอยากเว้านำ
อ่า อ่าอย่าว่าเอาอย่าว่าครับ
บัดนี้อันขมิ้นแนะนำแล้วบัดนี้
ขมิ้น
อันนี้ตัวพอแนะนำแล้ว อันนี้อ่าสาวอันนี้สาวหน้าใหญ่ใจโตเนี่ย
สาวอันนี้มัน
ตัวยาว
สาวอันนี้มันสาวดาลินตัวนี้มันบ่แม่น
เอาไหนเอาเลย อ๋อตัวนี้เขาจองแล้วมันว่าโอเคโอเคโอเค
อันนี้ บอลผู้ใดจองเลยเจ๊ก้อยจองไปแล้วนี่
สีพีชพีชอันนี้ อ่ะตัวนี้น้องหูด่างน้องหูด่าง
น้องหูด่างหูดำครับ
อ่าหูด่างหูด่างนี่ก็เป็นผู้สาวนะคะ
ด่างหูด่าง เป็นผู้สาวตัวขาวครับตัวขาว
ค่ะ ตัวขาวแล้วก็น้องซิมีมาร์กมี
มากมีอยู่หูหน่อยนึงครับเนี่ย
เนี่ยตรงหูสองหูค่ะก็เลยเรียก
เนี่ยอ่ะเอาเว้าลูกเว้าแม่
ก็เลยเรียกหูด่างนะคะ
แม่แม่มาหับหนูแน่
ได้จักโตละสามเนาะ
สามตัวครับ
สามโตบัดนี้
อันนี้ตั้งชื่อว่าน้องหูดังตัวแม่ครับ
น้องหูด่างเนาะ
ตัวแม่ตัวที่สอง้
โอ ยลูกร้องลูกร้อง
น้องหูดังครับน้องหูดัง
หูด่างตัวพ่อนี่แนะนำแล้ว
ครับน้องหูดัง
โอ้ยบัดนี้ก็งงเด้อตัวไหนเป็นตัวใดเนาะลุงลุงตัวนี้อันนี้ขมิ้นเป็นบ้าตัวนี้ล่ะ
มันหลายตัว ตัวนี้อย่างนี้
อันนี้ก็ตัวแม่
นี่ตันตันนี่ตัวหนึ่งครับตันตัน
อ่าอาตันตัน
น้อง
ชื่อตันตัน
ซื้อตันตันก็ได้นี่ครับ
อาอา
หน้าเป็นตาสั่ง
อันสัญลักษณ์ก็คือข้างหนึ่งเนาะ
หน้าดำข้างหนึ่ง หูหูด้านนี้ดังๆขาวดำหูด้านนี้ขาวดำ
เออ ค่ะ
น้องตันตันตัวแม่ครับตัวแม่
ตัวแม่คือกัน
แทร อันนี้บ่เป็นหนังครับตัวแม่น้องตัวแม่ ครับ
อันถ้าไผเบิ่งคลิปนี้แล้วมากตัวใดก็บอกบอกค่ะทักทักเลยทักเฟซลุงพานก็ได้เด้อค่ะ
จะจองไว้ก่อนทักทักเบิ่งไว้ก่อนครับ ครับ
หรือสิทักกลุ่มก็ได้บ่มีปัญหา เพราะว่า
อย่าห้องอย่าห้อง
ซอยกัน บัดนี้ตัวใดอีกบัดตัวไหนที่ยังบ่ได้แนะนำบัดนี้
อ่า
สามสี่ตัวแล้วมันบ่ ผู้สองบ่แม่นห้าแล้วติอันนี้ผู้ผู้เฮาแนะนำแล้ว อะไรดาลีนลูก ดาลีนร้องทำไม
นี่ไงอันนี้ยังไง
อันนี้ยังใช่ไหม
ยังอันนี้ก็คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า มากด่าดำๆเนี่ยคนละด้านครับ คนละด้านกัน
ค่ะ
ครับ
อันจะให้ซื้อว่ายัง
อันนี้เป็นด้านด้านซ้าย
อันนี้ใช้ซื้อยัง
น้องซ้ายเข้าไปน้องกำลังยิ้มครับ น้องซ้ายครับน้องซ้ายตัวแม่ครับตัวแม่
ค่ะ คือคือคือหมาคอกนี่นะ
ตัวแม่อ้วนด้วน มันคือกัน
คล้ายกันอันหลังเทือเขาก็สับสนค่ะ
ครับ
ว่าอันตัวนี้เขาให้นมไปยังมันคือกัน
ครับ
ค่ะ
คนไทยกับขี่ลืมเนาะ
เขาขี่ลืมค่ะอ๋อ
ครบไปนี่ครบไปนี่
จักจักเอาออกมาก่อนเนี่ย อันเนี้ยอันไหนแนะนำแล้ว
โอ้ อย่าห้องอย่าห้องอย่าห้อง
สาม อีกจักโตแมันบ่
อย่าห้องไปยังเลยนี่เพิ่นตัวโพ
อันตัวโพตัวโพตัวพ่อเนี่ยครบแล้ว
ตัวผู้ครบแล้วสอง
เนี่ย
น้อง
ขมิ้นแล้ว
ขมิ้นเอาแล้ว น้องนี่ก็เอาแล้วนี่ที่ว่าบอกว่าหูดังด้านหนึงนี่
เอามันมีทั้งหมดเจ็ดกี่ตัวเนี่ย
นี่เห็นบอดีอันนี้ก็เอาแล้วสลับกันกับตัวเมื่อกี้
แม่นบ่ อ๋อ
อันนี้ล่ะ
อันนี้อันนี้หรือยัง
เอาเอาอันนี้มันคือกันอ๋อเดี๋ยวแล้วนี่ ไอ้น้องดาลีนนี่
ฮะ
อันนี้ที่ว่าจุดๆนี่ก็เอาแล้วอันนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ อ๋อหูดาง ตัวนี้เมื่อกี้พี่เพิ่งวางนะ
แมนตี
อันนี้ที่พี่เอิญว่าน้องซ้ายน้องอะไรนะ
เอามัน
เอาเห็นบ่
ตกลง
มันคือกันค่ะ พี่น้อง
เอาเดี๋ยวนะ
เฮาอันอันผู้เจ้าของก็สับสนว่าตัวใดเป็นตัวใด
อ่าแมนแมน
น้องคือกัน
อันนี้น้องทรายน้องทรายเบื้องหน้าดูครับเบื้องหน้าเบื้องหน้า
เจ็ดตัว
หน้าตลอดตะแลครับเป็นตาสั่ง ครบเจ็ดโต
ครบบ่
ครบครบครบ
เออ แต่ว่าอันที่หาบ้านพร้อมย้ายบ้านนี่หกโตเด้อค่ะ พี่น้อง
ผู้ใดอยากเหมาก็ได้ครับเหมาเห็นว่าติดต่อมาเหมาแล้วสองเจ้าครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่า
นัดเบิงอยู่
ยังบ่มีไผ confirm ตอนนี้ก็ถือว่าน้องยังโสดเนาะ
ครับ ครับยังโสด
ยังโสด เพราะว่า เอ่อผู้ใดมาจำเฮาจังเสีย
แมนครับ
เฮาสิถือว่ามีสิทธิ์เนาะ
ถ่าจะเข้าครับถ่าจะเข้า เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจตัวใดเป็นพิเศษก็เฝ้าทักมาเพราะว่าแป๊บเดียวค่ะ
ครับ
แป๊บเดียว
เดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพที่เป็นใกล้ๆน้องให้อีกเทื่อนึงตามในนี่แหละครับ
ค่ะ
ตามในคลิปนี้แหละ
เราไผสนใจเบิ้งคลิปนี้เซตแล้วเนี่ยเฝ้าทักมาเนาะ
ครับครับ
ค่ะเอามาลุงเอามา insert
ตอนนี้เข้าอยู่บ้าน บ้านเอื้ออาทรศิลา
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะอยู่ขอนแก่นเด้อค่ะเฟ้น
ครับ ในอีสานเท่ากับอีขี่รถไปส่งเนาะ
แมนค่ะ
กันได้กันได้ราคาที่เขาว่า
แมนแมนไปส่งถึงที่เลยค่ะพี่น้อง
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาก็ฮักหมาเนาะเขาก็อยากว่าบอมั่นใจขนส่งเขาไปส่งเอง
ครับ บอกได้เลยว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เนาะจับต้องได้ครับ
แมนค่ะมิตรภาพ
ครับ
ราคาแบ่งกันเลี้ยง
หมาเขาความสามารถพิเศษก็คือห้องคือหมาแล้วตอนนี้
ค่ะห้องคือหมาแล้วก็เฮ็ดหน้าคือหมาค่ะ <laughs> จุดเด่นของหมาของหมาบ้านเฮานะคะค่ะ
โอ้ นี่ครับเป็นเราสร้างลาย
หน้าคือหมาคือหยังเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายถ่าย
อืม
ถ่ายใกล้ๆให้เบิ่ง
อันนี้ตัวผู้นะคะ
ตัวผู้นะครับ
ตัวพ่อค่ะ
หมุนหมุน
ปึ๊บข้างหลังจะเป็นยังสี่นะคะ น้องหน้าสั้น นี่ค่ะ
ครับ
หน้าสั้นน่ารักค่ะ มักเบิงนา แล้วบัดนี้ตัวผู้อีกตัวหนึ่ง อ่าหยิบแม่นพอดี นี่ค่ะ ตัวผู้อีกตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ
หันหน้ามาดูใหม่หันหน้ามา
ข้างหลัง ข้างหลังมี marking นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถ้าไผมักตัวพ่อนะคะ ก็ทักมา อันนี้ตัวที่สองค่ะ เมื่อกี้ตัวแรกนะคะ ถ้าใครมักก็เอาเขียนหมายเลขก็ได้ค่ะ พอดู แล้วก็ตัวนี้ตัวแม่แล้วค่ะ ตัวแม่นี่ตัวที่สาม ตัวที่สามเป็นยังสี่ ตัวแม่ แล้วก็ข้างหลังเป็นยังสี่ค่ะ
ข้างหลังขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วค่ะ นี่ตัวที่สามค่ะ แล้วก็ต่อไปตัวที่สี่ค่ะน้องดางน้องหูดาง ตัวที่สี่ ตัวแม่คือกันนะคะ นี่ค่ะ ขาวสี่ตัวที่ห้า นี่ค่ะ นี่ตัวแม่
อืม
อันนี้ตัวที่ห้าแม่นบ่คะ
แม่นครับ
ค่ะ
สังเกตตัวนี้สิหน้าหน้าดำด้านซ้ายครับ
ค่ะ
ด้านซ้าย ด้านขวาก็มีหูดำนิดนึงข้างหลังแล้วครับ
ข้างหลัง
ข้างหลังก็หางดำครับโตขาว
ค่ะ ค่ะ
หางดำครับ
บัดนี้ตัวที่หกตัวใดละบัดนี้ขมิ้นเนาะเหลือขมิ้น
ขมิ้น
เออเออ มาขมิ้น ขมิ้นนี่คือ
น้องขมิ้นเป็นตาสั่งครับ
ชื่อขมิ้นแต่ว่าตัวน้องขาวเด้
อืม นะครับ
โตเป็นสำลี ขมิ้นน่ารักค่ะ กุ้งเชียร์เลยนะ ใครชอบ
โอเคอันนี้น้องขมิ้นเนาะ
หมาไซส์มินิ แมนค่ะ
ตาฮักตาฮัก
ตาหักค่ะ
ตัวน้อยๆครับ
มามาฉบับกระเป๋าค่ะตาสร้างค่ะ
อืม
เอาไผ่มากตัวใดก็ทักมาเด้อค่ะ เบิ่งคลิปจบแล้วก็ทักมาหรือถ้าอยากโทรก็โทรมาที่ศูนย์แปดเจ็ด เก้าเก้า ตองสอง แปดสองแมนบอไอ
แมน
ค่ะศูนย์แปดเจ็ดตองเก้าเอ่อเก้าเก้าตองสองแปดสองค่ะ เดี๋ยวจีแปะไว้ให้ในคลิปเด้อค่ะ ค่ะ มาเด้อไผมาเลี้ยงเฟรนด์บลูด็อก ทักมาทักมา เออ เดี๋ยวขมิ้นกับตะสัง นอนหลับน่ารัก ป๊าดร้อนคักพุ่งว่าฝนตกคัก โอ้ พุ่งลืมเดาผ้า